สวัสดีครับผม วันนี้พบกับชิวชิว Fishing Thailand นะครับผมมาลงที่ อ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ครับผมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาดูชมบรรยากาศกันครับผมลงเป็ดเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะ รอลุ้นกันครับผมว่าจะได้ปลากี่ตัวมากันนี้เข้ากันหรือเปล่าวันนี้กับบรรยากาศอุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศา ตอนนี้เนี่ยสายๆหน่อยแล้ว ดูบรรยากาศหมายครับ มีแพครับผม ปลาค่อนข้างที่จะขึ้นหัวน้ำเยอะอยู่ รอลุ้นกันครับ จะได้ปลาจะเข้าหรือเปล่า ดูบรรยากาศหมายกัน โอ้โห ครับผม สวยงามครับ ตะเพียนโอ้ไซส์ใหญ่แล้วนี่หว่าฮะ ดูตะเพียนครับผม แต้มแรกครับลงเบ็ดจะไม่หมดแล้วครับเนี่ย ตะเพียนไซส์งามครับ อ๋อ ครับผม เราทำการปล่อยปลาไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมดูบรรยากาศครับผมได้ปลาตัวเดียวปล่อยไปแล้ว บรรยากาศไม้ ก่อนกลับนะครับผม เวลาประมาณเที่ยง เหลือน้องหาม Channel ครับผมเก็บเป็ดเหมือนกัน ครับผมครับผม